สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับ เมนูพื้นบ้านทางภาคเหนืออีกเมนูหนึ่งที่หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะคะก็คือ ข้าวบ่ายมะก๊อนะคะ นี่คือลักษณะของมะก๊อนะคะที่ อันนี้ดองเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะเอาเปลือกออกเรียบร้อยนะคะจริงๆถ้าผล สดมันเนี่ยจะออกสีม่วงๆหรือดำๆนะคะก็จะทานไม่ได้มันจะฝาดอันนี้พอเราดองเกลือเสร็จแล้วนะคะก็ จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะก็หมักเกลือแล้วก็เอาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องมันก็จะมีลักษณะที่ เปื่อยยุ่ยนะคะ หลังจากนั้นเวลาเราจะทานนะคะ อันนี้ถ้าความเค็มไม่พอก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะเราก็เอา บักกอที่เรา หมักเกลือไว้เรียบร้อยมีลักษณะที่เปื่อยแล้วก็ความฝาดก็จะหายไปนะคะแล้วก็ ข้าวนึ่งร้อนๆนะคะแล้วก็เอา บะกอเนี่ย มา บด บี้ใส่กับข้าวนะคะ แล้วก็ ใครชอบมากก็ใส่มากใครชอบ น้อยก็ใส่น้อย อันนี้ก็ บี้ให้มันเข้ากับเนื้อข้าวนะคะแล้วก็ ถ้าบางท่านอยากจะเสริม โปรตีนเนื้อปลาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ปลาทูหรือปลานึ่งปลาอะไรเราแต่ว่าก็ ถ้าใส่เยอะมันก็จะ ไม่มีความเป็นบะกอนะคะก็ดังนั้นก็เราอาจจะใส่นิดหน่อยแต่นี้ ถ้าเราอยากกินแบบ รสชาติของบะกอนะคะก็คือแบบ original เลยแล้วก็ไม่ต้องใส่เนื้อปลาอะไรก็อร่อยเหมือนกันนะคะก็ ลักษณะก็จะ ประมาณนี้เวลาเราทานรสชาติก็จะมันๆเค็มๆนะคะมันก็จะมีความแบบ อร่อยนะคะอร่อยยิ่งถ้าข้าวร้อนๆนะคะมัน ก็ได้แบบ อรรถรสอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้เป็น เมนูอาหารที่หาทานได้ยากใน ภาคเหนือเหมือนกันนะคะเพราะว่าปีหนึ่งมันก็จะออกครั้งเดียวนะคะก็ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่เคยทานก็อาจจะ หาโอกาสลองทานนะคะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะก็ อร่อยดีนะคะ ก็มันจะมันๆเค็มๆนะ ก็ ลองหาโอกาสทานนะคะ บางท่านอาจจะติดใจก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็น เมนูอาหารที่ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่